ราคาทองคำวันที่4 เมษายน 2568 10:23 น.ภาพรวมราคาทองคำปรับเพิ่มลดลง 650 บาท โดยทองคำแท่งรับซื้อ 49,900 บาท ขายออก 50,000 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 48,997 บาท 12 สตางค์ ขายออก 50,800 บาท มีการปรับทั้งสิ้น 7 ครั้งด้วยกันครั้งที่ 1 นะครับ 9:12 น.ปรับลดลง 400 บาท ครั้งที่ 2 9:35 น.ปรับลดลง 50 บาท ครั้งที่ 3 9:39 น.ปรับลดลง 100 บาท ครั้งที่ 4 9:42 น.ปรับลดลง 50 บาท ครั้งที่ 5 10:01 น.ปรับเพิ่มขึ้น 50 บาท ครั้งที่ 6 10:11 น.ปรับลดลง 50 บาท ครั้งที่ 7 10:23 น.ปรับลดลง 50 บาท ภาพรวมปรับลดลง 650 บาท ทองคำแท่งรับซื้อ 49,900 บาท ขายออก 50,000 บาท ทองรูปพรรณรับซื้อ 48,997 บาท 12 สตางค์ ขายออก 50,800 บาทนั่นเองนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากทองคำราคา .com ฝากกดไลค์กด Subscribe ติดตามข่าวสารราคาทองคำอย่างต่อเนื่องผ่านช่องเราได้เลย